ครับสวัสดีครับก็พบกับผมนะฮะทางช่อง BlackFin นะครับวันนี้เราอยู่กันที่อ่างเก็บน้ำห้วยโจ้ครับผม เราก็ อยู่กับน้องท็อป BlackFin นะฮะแล้วก็พี่การ
Okay.
นี่การ fishing นะ นะ ไม่มีคอนเทนต์นะครับเหมือนเดิม มาตกปลาช่วงเวลาน้อยๆนะครับ มาตีข้อชะโดนะฮะก็ชะโดที่นี่เขาว่าใหญ่
ท็อป
ใหญ่มากๆอ่ะเดี๋ยวเราไปตามชมมาดูนะฮะ จะมีปลาขึ้นมาโชว์หรือเปล่านะ นี่ฮะตีกันอยู่นะฮะเจอนะครับคอก โอเค
ใช่
ไป
สองไม้
อืมแต่ไม่ไม่ไม่ข้อเล็กกว่านี้ โอ้
อุ้ยกัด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 
ตัดไหม
กัดกัดกัด กัดหรือโดนลูกมันไม่รู้นะ กัดได้ไง
อืม
ตัดไหมฟัง
อืมไม่กัดโดนลูกมัน
ติดลูกเลยนะ
อืมไอสัตว์โคตรน่าตีเลย
ที่บอก
อืม
ไม่เอาอ่ะ
ตีคอกนะ
อย่าได้แค่ตีกวาง
Wow.
ถ้าพี่โดนแล้วอย่าเลียนแบบนะ
ให้พี่โดนนั่นแหละดีแล้ว
โอ้ย ปากกระเจ้า ไอ้เหี้ยตื้นกันแล้วลึกกันแล้วแม่ง
ที่มันขึ้นเนี่ยมันจะไปไหนนะ
อืม
ติดเรือมั้ง
เป็นไง มุดเหลือมั้ง เล่นฉลาดใส่เรา เดี๋ยวเจอสีขาวของกูเดี๋ยวก่อน
ไหวไว้ลูกมัน
ถอยถอยถอย
อุ้ยวาวเหี้ยอะไรวะเหี้ยแม่โคตรใหญ่เลย
เอาดิครับ
วาว
เดี๋ยวแม่งมันว่ามัน
มันมันกำลังจะขึ้น
บึกเหรอ
อืม เขาบึกว่าวะ
เหมือนไซโดกำลังจะขึ้นจิบแล้วมันเจอผม
แต่บึกแค่
โอ้จะจิบตรงนู้นนะแม่งจิบแบบ เนาะฟังเนาะ
อืม
น่ามากน่ามากมาก น่าเฮีย สีอะไรก็ไม่กินเอ้า สีดุสีดุเอาสีดุ กวางหน้าโดนว่ะ ครับต้องตีเลยหน่อยครับ
อ่ามัน
ไม่ใช่เหยื่อเรากว่าจะลงไปหามัน เดี๋ยวจะแม่งขี้นะ กวาง เนาะ
อืม
เลยกับแป๊ดอยู่แล้วนะ จะขึ้นคู่เลยนะเนาะ
อืม
ไปดินแคมเลย มาแล้วสัญญาณ ร้านได้แบบมาแล้วสัญญาณ ร้านได้แบบเปิดกันแล้วครับ
ใช่ ไม่ใช่ บรรยากาศเจ้าเลยประมาณว่า
อืม ว่าเรียกแม่งไม่มา
ร้องไห้แล้วก็เดี๋ยว
อืมโทรมาพี่เรือว่างก่อเออชายมันจะไปอะไม่ว่าง
เดี๋ยวบ่ายจะเป็นภาระพี่แก ซ้ายเนอะซ้ายเนอะเม็ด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 เห็นไหม นู่น อือหือท็อปเลย
โอ้ยมันหล่อนพี่
ท็อป มาตาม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 มา ไอ้เฮียไม่ถึงหมู ร้านได้แบบเปิดกันแล้ว
ใช่ ไม่ใช่ บรรยากาศเจ้าเลยประมาณว่า
อืม ว่าเรียกแม่งไม่มา
ร้องไห้แล้วก็เดี๋ยว
อืมโทรมาพี่เรือว่างก่อเออชายมันจะไปแล้วไม่ว่าง
เดี๋ยวบ่ายจะเป็นภาระพี่อะ ซ้ายเนอะซ้ายเนอะเม็ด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 เห็นไหม นู่น
ไอ้ที่ไม่ติดเย็ดแม่
โอ้โห
โอ้ยมันหล่อนพี่
ท็อปเลย ท็อป มาตาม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 มา ไอ้เหี้ยไม่ถึงหมู นั่นไง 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 นั่นไงกูว่าแล้วพี่กวางกูเด้าอีกแล้ว โอ้โห สับประหลาดนะครับพี่กวางโดนแล้วนะครับ
ใส่หัวอยู่
ไง นั่นไงกูว่าแล้วพี่กวางกูเด้าอีกแล้ว
โอ้
โอ้โห สับประหลาดนะครับพี่กวางโดนแล้วนะครับ
ใส่หัวอยู่
โอ้โหดึกเลยเหรอ
อืม
อืม
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
โอ้ยใหญ่ชิบ ไอหัวอยู่ดึกๆเลยเหรอ อืม
พี่ผมฝากคันวางไว้หน่อย
โอ้ยใหญ่ชิบหายเฮียมันโดดเลยอ่ะ โอ้โหใหญ่ด้วยอ่ะ
อม
อมไหม
อมเย็นแม่โคตรเสียว
อมเลยโอ้โหเสียวขาดว่ากวางกวางเนียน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  โอ้โห ใหญ่ด้วยอ่ะ
อม
อมไหม เสียวขาดว่ากวางกวางเนียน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 อมแล้วเนียนเนียนเลย
โอ้โห
เนียนเนียนเลย เนียนเนียนเลย
โอ้ยเสียวขาด
หายเจ็ดแปดอะ เราไม่ต้องติดเบอร์อย่างเขาแต่ของเรามันใหญ่ โอ้โหอมเลยเยี่ยแม่ง
เสียวชิบหาย
ฮะ
เสียวชิบหาย
เออพี่เสียวสายหน้าเนี่ย
พี่รอตีต่อเลย
โอ้
ฮะ
รอตีต่อเลย
อือหือ
ไม่ปวด
อืมใช่ใช่เม็ด
เลยครับ
ลิ้นโผล่มาหน่อยแล้วช็อตจะขาด
รอยบานเลยท็อปท็อปสวิงเหรอ
สวิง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 ตักได้เลยไม่ต้องกลัวติด
สวิงเอา
หมุดไต โอ้ย จะขาดแล้ว
ท็อปตักเอาเอ้ย อมแล้วเนียนๆเลย
โอ้โห
เนียนๆเลย
เท่าเท่านี้
เนียนๆเลย
โอ้ยเสียวขาด
โอ้ใหญ่ชิบหายเจ็ดแปดอะ เราไม่ต้องติดเบอร์อย่างเขาแต่ของเรามันใหญ่ โอ้โหอมเลยเฮียแม่งโหดว่ะ
เสียวชิบหาย
ฮะ
เสียวชิบหาย
เออพี่เสียวสายหน้าเนี่ย
พี่รอตีต่อเลย
โอ้
ฮะ
รอตีต่อเลย
อือหือ
ไม่ปวด
อืมใช่ใช่เม็ด
เลยครับ
ลิ้นโผล่มาหน่อยแล้วช็อตจะขาด
อ๋อ
โอ้ช็อกจะขาดแล้วช็อกเป็นรอยบานเลยท็อปท็อปสวิงเหรอ
สวิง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 ตักได้เลยไม่ต้องกด
ท็อปท็อป สวิงสวิง สวิงอ๋อ เอาตักเอาเอ้ยเออตักเอา
ตักหัวได้ตักหัวได้
เฮ้ยท็อปสองมือดิเนาะ
อันนี้ถือผมกีบด้วยนะ
เฮ้ยนิดเดียว เออ
เออ ยก ยกขึ้นมาขึ้นมาบนเรือก่อนขึ้นมา
เดี๋ยว
เฮ้ยท็อปสองมือดิเนาะ อันนี้ถือของกีบด้วยนะ
เฮ้ยนิดเดียว เออ
ยก ยกขึ้นมาขึ้นมาบนเรือก่อนขึ้นมาบนเรือก่อนเลย ถึงไหม
ถึง
เออ
โอ้ ยังไงตัวเนี้ยที่พี่ว่ามันขาดอะ
เออไหนจะขอกูไหนสัตว์คายไงแม่เยอะ เออ
โอ้ ยังไงตัวเนี้ยที่พี่ว่ามันขาดอะ
เออไหนจะขอกูไหนสัตว์คายไงแม่เย็ด พี่ถ่ายรูปก่อน
โอ้มีดเลย
อืม
ดูสายดิเห็นไหมเอามือจับข้างหน้านั่นครับ
เห็นแล้วเหี้ยเกือบขาดเย็ดแม่ นี่ครับชะโด ไซส์น่าจะเกือบสิบโลนะดูจากสายตาแล้วไม่เคยเจอนะครับไซส์นี้ใหญ่มาก
สิบโลอะ สิบโลอะ
ถ้าไม่ถึงก็เจ็ดแปด นะฮะ โอเค เดี๋ยว ระวังคันนะท็อปท็อปพี่ขอคัน ถ่ายโทรศัพท์ด้วย
เดาอีกละ
ชะโดควายโคตรใหญ่ ใหญ่ที่สุดในชีวิตแล้วแหละตัวนี้ ดูเลย โอ้โห
สิบ ในสิบอะเนาะ
น่าจะถึงนะแต่ไม่น่าถึงนะน่าเจ็ดแปดนะกะ
อืม
อืม
ประมาณ
ดูนะครับโอ้โห
เดี๋ยวส่งมาด้วยนะ
โอ้โห
ถ่ายท่านถ่ายด้วยนะ
ถ่ายรูปเลย โอเคนะฮะก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะเราก็มีเวลาเพียงน้อยนิดนะฮะที่มาตกชะโดนะครับ ก็ได้กันไปตัวเดียวนะฮะที่เหลือก็ตามกัดแต่ไม่โดนผลประกอบการก็ได้ชะโดใหญ่ตัวเดียวเท่านั้นนะฮะ น่าจะ ไม่แน่ใจว่าถึงสิบไหมเดี๋ยวเราไปชั่งกันดูนะครับ อ่ะ ยังไงก็ฝาก ติดตามรับชมกันด้วยครับวันนี้พวกเรา BlackFin พี่การขอลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับโอ้โหชะโดตัวนี้นะครับ มีน้ำหนัก ที่เหลือเฟือมากโคตรใหญ่ อืม เสียดาย